กราบสวัสดี แฟนเพจและผู้นิยมชมชอบพระเครื่อง และเครื่องรางของขลัง ของแผ่นดินสยามทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมนะครับอ้วนลอยฟ้า ได้นำเอา พระ หนึ่งในห้า ในชุดเบญจภาคี ที่ขาดองค์นี้องค์หนึ่งและจะไม่ครบชุดนะครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี มีชื่อว่า พระผงสุพรรณนั่นแน่ คำว่าพระผงสุพรรณเนี่ยไม่ใช่เป็นพระผงที่เหมือนพระผงสมเด็จนะครับเพื่อนๆแต่พระผงสุพรรณนั้นเนี่ย เป็น พระเนื้อดินเผา นั่น เพื่อนๆต้องสงสัยแล้วทำไมถึงชื่อผงสุพรรณ ผงสุพรรณเนี่ยเกิดจากผง ของเกสรดอกไม้ทั้งร้อยแปดนะครับนำมามีเป็นส่วนผสมนะครับเป็นดอกไม้มงคลต่างๆนะครับมีส่วนผสม ในพระผงสุพรรณนี้แถมยังเป็นพระที่ชัดเจนมากเนื่องจากว่าเจอ บันทึกใบลานทองในกุของวัดพระศรี จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของสุพรรณบุรีเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งของสุพรรณบุรี ที่ทำให้จังหวัดสุพรรณนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังด้านพระเครื่องก็คือพระผงสุพรรณนั่นเอง นะครับองค์นี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่องค์นี้เลยนะครับ สวยนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สวยมากแถมยังถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสือหลายๆเล่มด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆได้ส่องนะจะบอกว่าโหสวยมีติดลูกตาติดปากจมูกเลยชัดเจนมากๆด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ แต่ ยังไม่ได้เป็นพิมพ์นิยมสุดแต่ถือว่าเป็นพิมพ์ ที่สวยที่สุดหรือเปล่า เพื่อนๆก็มาวิเคราะห์กันเองนะครับ เป็นพิมพ์หน้าหนุ่ม หน้าหนุ่มเนี่ยจะโดนแยกออกจากหน้ากลางและหน้าแก่ไปเลย เพราะว่าเป็นพระคนละพิมพ์กันเลยนะครับ ซึ่งเห็นชัดเจนมากๆ บางคนหลายๆท่านเนี่ยไปซื้อผิดหน้าแก่เป็นหน้ากลาง หน้ากลางเป็นหน้าแก่ก็มี ถ้าซื้อหน้ากลาง ถ้าซื้อหน้ากลางแล้วแล้วไม่ได้หน้าแก่ก็ยังพอทน แต่พอซื้อหน้าแก่เป็นหน้ากลางสิ แย่เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะ พระเนี่ยจะคนละพิมพ์กับพิมพ์หน้าแก่หน้ากลางเลย อันนี้คือชัดเจนมากๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พระเนี่ย เนี่ยใบหน้าเนี่ย องค์เนี้ยจะปูดขึ้นมาเลยนะครับ มีลูกตา มีปากจมูกนะ พระโอษฐ์เนี่ยปาก พระปากเนี่ยจะหนาๆนะครับ หนาๆเลยนะครับ พระนาสิกหรือจมูกเนี่ยจะมีรูปทรงที่โตกว่าพวกพิมพ์หน้าแก่และหน้ากลางนะครับ เนี่ยหน้าจะโตโตกว่านะ ส่วนลูกตาเนี่ยครับ ถ้าเป็นพิมพ์หน้าแก่หน้ากลางเนี่ย จะเป็นศิลปะคล้ายๆอูฐทอง จะเหมือนกับลูกไข่ไก่ แต่พอเป็นหน้าหนุ่มเนี่ย จะเป็นแกะบล็อกแบบเป็นลูกตาเป็นเม็ดๆนะครับ เนี่ยจะแกะบล็อกแบบลูกตาเป็นเม็ดๆ ส่วนพระกันเนี่ย หรือใบหูเนี่ย จะเกือบมาชนตรงไหล่เลยนะครับ เนี่ยเกือบจะมาชนตรงไหล่เลยนะ หน้าอกเนี่ย หน้าอก เนี่ยหน้าอกเนี่ย จะเหมือนกับหัวช้างเนี่ยนะครับ เห็นไหม จะเหมือนหัวช้าง เพื่อนๆดูดีๆจะเหมือนหัวช้างเห็นไหม เนี่ยเป็นทรงกลวยเหมือนหัวช้างเลยนะครับ ดูแล้วน่าเกรงขามมากๆนะครับ ส่วนพระกันนะครับ เอ่อ หรือข้อมือเนี่ย จะมีเว้าเข้าไปตรงข้อศอกนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรียบเรียงนะครับ มาเรียนรู้ อันนี้คือผมบอกอธิบายพิมพ์ทรง เดี๋ยวผมจะเรียกเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ดูแล้วจะได้เป็นแนวทางไปสามารถที่จะไปซื้อพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มได้ เพราะว่าหน้าหนุ่มนั้นจะหาสวยๆก็หาน้อยมาก แล้วก็ของทำเลียนแบบที่เก๊ดีๆก็ยังไม่มีด้วยนะครับ ครับ อ่ะ จุดที่หนึ่งเริ่มมาเลยนะครับ พระเมาลีเนี่ย เนี่ยพระเกศหรือพระเมาลีตรงบนบนเนี่ยบนเส้นด้านบนเนี่ยนะครับ จะเหมือนกับฝาละมีและบิดบิดไปทางกว่างขวามือเราซ้ายมือ เอ่อ เอ่อ ซ้ายมือเราขวามือขององค์พระเนี่ยจะบิดบิดไปบิดบิดนะ เหมือนฝาฝาละมีเนี่ยเหมือนฝาชีเนี่ยนะครับ เนี่ยบิดไปพระเกศเนี่ยนะครับ บิดไปนะครับ จุดที่หนึ่งนะ จุดที่สองถ้าองค์สวยๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีเมาลีผมเลยตรงเนี้ยเนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยเนี่ยตรงใบหน้าเนี่ยจะมีเส้นเว้าเนี่ยเป็นเมาลีผมหรือมวยผมเนี่ยเป็นเส้นเว้าตรงนี้เลยนะ ตรงเนี้ยตรงใบหน้าตรงระหว่างระหว่างผมกับใบหน้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีร่องให้เห็นชัดเจนมากๆนะ จุดที่สองนะ จุดที่สาม นะครับ พระนาสิกหรือจมูกเนี่ย จะโตโตเนี่ยจะโตโตกว่าพิมพ์หน้าแก่และหน้ากลาง ถ้าเป็นองค์ที่สวยๆจะปูดขึ้นมาแบบโอ้โหปูดขึ้นมาใหญ่มากเลยนะครับ จุดที่สามจุดที่สี่ นะครับ พระเนตรหรือลูกตาเนี่ยจะเป็นเม็ดๆนะเนี่ยเม็ดๆนี่เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นพระเนตรเป็นเม็ดๆเลยนะ อันนี้พระเนตรก็จะเป็นเม็ดๆเห็นได้ชัดอยู่นะ จุดที่ห้าพระโอษฐ์หรือปากเนี่ย จะหนาๆ จะแตกต่างกับ หน้าแก่และก็หน้ากลางนะ จะหนาๆนะ จุดที่หก นะครับ พระกันหรือใบหู จะ ลงมาเกือบเกือบจะชนกับไหล่ไหล่เลยนะจุดที่หกนะเกือบเกือบชนกับจากไหล่เลยนะ จุดที่เจ็ดนะครับหน้าอกเนี่ยจะมีความ ลึกนะครับเนี่ยถ้าเอียงข้างนะถ้าเอียงข้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยจะมีความคมแล้วก็ลึกลงร่องอย่างเหมือนเหวเลยทั้งซ้ายและขวานะครับทั้งซ้ายและขวานะคุณเห็นไหมทั้งซ้ายและขวา จะมีร่องอกลึกและแถมร่องหน้าอกเนี่ยหน้าอกเนี่ยตรงเนี้ย หน้าอกเนี่ยมีใบหน้า เหมือนกับหัวช้าง นะครับ เหมือนกับหัวช้างเลยหน้าอกนะ นี่นะครับ จุดที่เจ็ดข้อมือด้านนี้นะขวามือเนี่ย ตรงข้อศอกเนี่ยตรงข้อข้อมือข้อมือเนี่ยข้อมือระหว่างเนี้ย จะมีรอยจิกเข้าไปเนี่ยเป็นลึกลงไปเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นรอยจิกเข้าไปนะ จุดที่แปดเห็นไหมครับ ตรงมือเนี่ย ที่ทิ้งลงมาเนี่ยตรงมือตรงข้อศอกเนี่ย นะครับตรงข้อศอกเนี่ยจะเรียวเล็กนะครับเรียวเล็กจุดที่เจ็ดจะเรียวเล็กนะ มาถึงตรงพาดมาถึงตรงนี้ และตรงเนี้ยจะมีร่องรอยยุบนะของฝ่ามือจะมีร่องรอยยุบจุดที่เจ็ดนะ ข้อศอกเรียวเล็กและมีฝ่ามือ จะมีร่องรอยยุบนะ เห็นไหมครับ พอเพื่อนๆเอียงเอียงมา จุดที่แปดนะ พระเนี่ย จะมีร่องรอย การย่นของเนื้อ บางคนบอกว่าต้องดูให้ย่นเหมือนหนังช้างอ่ะนี่ครับตรงด้านคอเนี่ยนะครับจะมีรอยย่น อันเนี้ยเป็นแทบทุกพิมพ์เลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปต่อยอดดูหน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่มได้เลยแต่หน้าหนุ่มนั้นเนี่ยไม่มีของทำเลียนแบบที่เหมือนเพราะว่าเนื่องจากจะหาพิมพ์ที่สวยๆมากดเนี่ยมันลำบากเพราะพระเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างน้อยมากๆด้วยนะครับน้อยกว่าถ้าถามผมนะ ผมว่าน้อยกว่าหน้าแก่และหน้ากลางเพราะผ่านมือผมน้อยกว่า นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สวยแล้วก็ถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสือหลายๆเล่มด้วยนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็เนี่ยจุดที่เก้า เพื่อนๆเนี่ยเวลาดูพระเนี่ยเพื่อนๆต้อง พลิกนะครับ เห็นไหมที่บอก เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าหลัง เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาจะมีร่องรอยการตัดหรือว่ารอยสับเนี่ย นะครับ แต่พระเนี่ยเป็นเนื้อละเอียดนะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อแน่นๆ แต่ถ้าเป็นรอยแบบคูดๆแล้วเป็นรอยร่องรอยแบบตัดหยาบๆเลยเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาวิเคราะห์นะครับ บางท่านเนี่ยนะครับ เห็นแค่ การตัดเห็นแค่รอยนิ้วมือเนี่ย ก็รู้แล้วว่าเก๊หรือแท้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวานะ ดูทั้งสองด้านนะ ให้เพื่อนๆได้ดูและเรียนรู้ไปควบคู่กับผมไปนะ เห็นไหม อันนี้เป็นธรรมชาติมาก มีร่องรอยการตัดหรือสะบัดสะบัดเล็กน้อย เนี่ยทำให้ง่ายต่อการพิจารณานะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นะ เนี่ยเห็นไหม นี่ เห็นไหม ร่องรอยการตัดการสับเนี่ยนะครับ การ ตรงนี้จะเป็นข้างที่ค่อนข้างที่จะแน่นเห็นไหม จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าพิมพ์หน้าหนุ่มเนี่ยจะแตกต่างกับพิมพ์หน้าแก่แล้วก็หน้ากลางโดยชัดเจนโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ อันนี้เราไปพลิกด้านตูดดูด้านก้นดูนะครับ เห็นไหม นี่ นะครับ ดูการตัดนะครับ เห็นไหม และเป็นดินละเอียดแล้วก็เนี่ยมีร่องรอยคราบของความเก่าในขี้กุ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ เดิมมากๆนะครับ เหมือนกับเพิ่งขึ้นกุมาเมื่อวานหรือเมื่อรืนนี้เลย เนื่องจากว่าไม่ผ่านการล้างหรือการทำความสะอาดเลย เพราะยังมีคราบกุให้เห็นนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ จะมีคราบกุให้เห็น มา แล้วเรามาพลิกมาดูด้านหลังกันนะครับ จุดที่สิบ นะครับ ด้านหลังเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ หน้าหนุ่มเนี่ย ตรงก้นหอยตรงกลางเนี่ย เขาจะกดแล้วจะไม่ค่อยติด นะครับ นะครับ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนหน้ากลางนะครับ เขาบอกว่า รอยนิ้วมือด้านหลังเนี่ย กดพิมพ์โดย พระฤาษีนะครับ ปิยทัสสีสารีบุตรนะครับ ศรีสารีบุตรนะครับ เป็น องค์ประทับลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ พระฤาษีปิยทัสสีศรีสารีบุตรนะ นะ ก็บอกเป็นองค์ที่ประทับรอยนิ้วมือด้านหลัง ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ เขาบอกว่าเกิดจาก การที่ สร้างเนี่ยโดย พระฤาษีทั้งสี่ตนนะครับ ที่มาสร้าง ก็เป็นตำนานรวมถึงมีการบันทึกใบลานทองอย่างชัดเจนมากๆนะ และยังเป็น พระที่เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เพื่อนๆก็พยายามเรียนรู้ควบคู่ กันไปกับการดูพระแท้จากองค์จริงนะครับ ผมนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเรียนรู้ ผมอธิบายไปเนี่ยกขอคอส่วนท่านอื่นอธิบายกขอคอเช่นกัน แต่อาจจะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมารวบรวม นะครับ รวมถึงมาปรับปรุงหรือ เอ่อ เอามารวบรวมกัน แล้วก็มานั่งวิเคราะห์พิจารณารวมถึงแยกแยะให้ได้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดมานั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากหรือน้อย เพราะการเรียนรู้พระแท้จากองค์จริง อันนี้ก็สำคัญนะเพื่อนๆนะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเผื่อว่าวันเนี้ย เราเรียนรู้จากหนังสือก็ดี จากพระเครื่องก็ดี แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้วิชาความรู้นั้นเนี่ย เพื่อนๆจะได้วิชาความรู้จากพระเครื่องมากกว่าหนังสือพระเครื่อง หนังสือพระเครื่อง เป็นบทสรุปแค่การถ่ายทอดวิชาความรู้ลงไปเป็นตัวหนังสือหรือเป็นรูปภาพ ส่วนวิชาความรู้ไม่ว่าจะเป็นลาลักษณ์หรือว่าเอ่อ พิมพ์ทรงเพื่อนๆหรือจากขนาดเพื่อนๆจะได้จาก การเรียนรู้ พระแท้จากองค์จริง บางคนดูหนังสือแล้วก็ไปซื้อมาองค์เบิ่มเทิมเลยนำให้ผมดูก็บอกนี่มันแท้ในหนังสือก็มีแต่จริงๆเพื่อนๆกำลังเรียนรู้วิธีแบบผิดๆนะ เพื่อนๆต้องเรียนรู้วิธีด้วยการที่นำพระเครื่องนั้นๆมานั่งส่องและก็เทียบคู่ไปกับหนังสือพระเครื่องที่เพื่อนๆมีอยู่ หลายๆเล่มก็เป็นหนังสือที่มาตรฐานของวงการพระเครื่อง อย่างเช่นหนังสือ ชนะเลิศงานประกวดต่างๆของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องบูชาไทยก็แทบทุกเล่ม ใช้ได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นเบญจภาคีเพื่อนๆก็สามารถจะมาเทียบเคียงซื้อมาซื้อพระมาเทียบเคียงนั่งดูว่าตรงไหนที่มันมีก็จดไว้ตรงไหนที่มันมีก็จดไว้พยายามเรียนรู้พระแท้จากองค์จริงให้มากที่สุด สิ่งที่สำคัญ ความรู้มันตามมาทัน ก็ ผมก็หวังว่าอย่างยิ่งนะเพื่อนๆจะได้มีความรู้จากผมไปไม่มากก็น้อย ก็ วันนี้นะครับผมได้นำเอาพระผงสุพรรณ ที่ เป็นความต้องการและเป็นความหมายปองของนักเล่นรุ่นเก่าและนักเล่นรุ่นใหม่ เพราะว่าเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย และยังเป็นที่ต้องการของคนที่สะสมชุดเบญจภาคี คนที่มีหน้ากลางหน้าแก่และก็หน้าหนุ่มเนี่ย เขาบอกว่าจะขาดหน้าหนุ่มที่สวยๆเพราะว่าเป็นพระที่หายาก ส่วนหน้าหนุ่มนะครับโบราณนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์หน้าหนู นะ แต่ผมว่าหน้าหนุ่มเพราะกว่า นะครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนหน้าหนุ่มหน้ากลางหน้าแก่จะบอกว่าหน้าเล็กหน้าหนูเนี่ยมันก็ไม่โอเคใช่ไหมผมว่าการเรียงพิมพ์ของปัจจุบันเนี่ยโอเคละว่าหน้าแก่หน้ากลางและก็หน้าหนุ่มนะครับ ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับช่วงนี้เวลาออกจากบ้านไปไหนหรือว่าอะไรก็ นำแมสนะครับมาปิด สวมปิดหน้ากากนิดนึงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราจะได้ ไปไหนก็จะได้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็อยากจะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ จากผมอ้วนลอยฟ้าลายคุ้มครองนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆใส่แมสนิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อว่า เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากเรียนรู้พระเครื่องสามารถเดินทางมาที่ร้านพระคุ้มครอง สาขาจังหวัดนนทบุรีได้นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะ ผมรับเช่านะครับ องค์ละ สี่ห้า ล้านขึ้นนะ ถ้าสวยๆนะ สวยๆนะ สวยๆนะ เน้นย้ำนะ สวยๆนะ พิมพ์ใหญ่เนี่ย เจ็ดแปด ล้านขึ้นนะ พิมพ์หน้าแก่เนี่ย พิมพ์ใหญ่ที่บอกหน้าแก่เนี่ย เจ็ดแปด ล้านขึ้น หน้ากลางก็ไล่ลงมา แต่ขอให้สวยถูกใจผมนะ ผมรับเช่าแน่นอน เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของพระฤาษีนะครับ ทั้งสี่ตนนะครับ แล้วก็ผู้ที่สร้างพระผงสุพรรณองค์นี้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปทางไหนก็ขอให้เจอแต่คนดีนะครับ มีแต่คนรักนะครับ มีแต่คนเมตตานะครับ ปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ รวมถึง ได้ครอบครอง พระผงสุพรรณ กันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามผม อ้วนลอยฟ้าคุ้มครองครับผม ขอบคุณครับ ห้องน้ำใช่ไหม มาพี่ถ่ายรูปหน่อย
มีคนเข้าอยู่นะจ๊ะ
ครับพี่ โน่นถ่ายหน่อยพี่ ไม่ได้เลยพี่ ขอบคุณครับพี่จับฉลากก่อน
กลับเลยค่ะ
พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับโชคดีปีใหม่ครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ เอาไว้ได้ กินข้าวให้อร่อยมากบอกถ้าเมียมานี่บอกบอกเลย ข้าวไม่คิดถึงพี่ ได้ขอบคุณครับ ขอให้นอนครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ โชคดีปีใหม่นะครับพี่ครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะ ขอให้เวฟเวฟให้อร่อย เดี๋ยวส่งครับ ขอบคุณมาก ขอให้ข้าวอร่อยขอบคุณครับ วันนี้ครับน้องอ้วนลอยฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เนื่องที่ว่ามาตรวจเช็คพระนะครับ รวมถึงได้มาลุ้นรางวัลนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณลุงด้วยที่เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณนะครับ ที่ได้รางวัลใหญ่เราไปนะครับ เป็นพระเลี่ยมทองนะครับ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เกือบ สองร้อย ท่านเลยวันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ผมมีความสุขมากๆนะครับ ที่ได้ตอบแทนนะครับในน้ำใจที่หลาย ๆ ท่านเดินทางมาร้านคุณพระคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นะครับ และก็ได้แบ่งปันพระเครื่องให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับปีนี้นะครับที่ มาให้การตอบรับน้องอ้วนลอยฟ้าเป็นอย่างดีนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามผมนะครับ ก็กิจกรรมดีๆครับในปีหน้าอีกทีนะครับในช่องทางด้านล่างนี่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนเป็นกำลังใจ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับที่มีให้กับน้องอ้วนลอยฟ้าสม่ำเสมอนะครับผมขอบพระคุณอีกครั้งอย่างสูงครับผมขอบคุณครับ